สวัสดีค่ะ ต่อไปจะพาวันนี้เช้าวันนี้จะพาไปเก็บ เขาเรียกว่าอะไรมะม่วง
มะม่วง
mango มะม่วงสุกนะคะร่วงจากต้นนะคะ ก็จะมีมะม่วงกระสอแล้วก็มะม่วงอกร่องนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันเยอะขนาดไหนนะคะ ช่วงเช้านะคะ เก็บไปกวนไปฝากพี่น้องพวกนี้นะคะ ลองไปกันค่ะไป เอากระสอบแล้วก็อุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ที่ใส่ในมาเลยค่ะกระสอบแล้วก็ถังนะคะคู่ถังไป ค่ะ ตามมาเลยนะคะ คันแทนาก็จะรกๆนิดนึงนะคะใช้วิธีการเหยียบเอานะคะ เหยียบเอาไม่ตัดก็ได้นะคะหญ้าเหยียบเอาแบบนี้เหยียบเอา หญ้าก็จะตายเหยียบทุกวันนะคะไม่ตายมันก็ อย่างน้อยมันก็ มันยังไม่โตนะคะเหยียบมัน <laughs> ไม่ตายก็ยังไม่โต นะมาแล้ว อันนี้เป็นมะม่วงกระสอนะคะนี่คงจะไม่มีใครมาเก็บนะคะเมื่อวานนี้ ดูนะคะทุกคนเยอะไหมคะ เยอะไหมคะเนี่ยเก็บเลยนะคะเราจะเอาไป ใส่หม้องไม่มองไม่เรียกว่าอย่างกินกับข้าวเหนียวนะคะใส่ในเบ้าหรือว่าจะเอาไป นี่ หรือว่าจะเอาไปกวนก็ได้นะคะเยอะเลยนะคะเก็บเลย
นาข้าวนะครับเนี่ย
นาข้าวแต่ว่ามันก็มีมะม่วงด้วยก็เราก็จะเหยียบไม่ต้องเหยียบข้าวนะคะ ต้องเหยียบข้าวเก็บช่วยกัน มาเก็บทุกวันนะคะเป็นกิจวัตรประจำวันแล้ว เก็บทุกวันเป็นกิจวัตรประจำวันแต่ก่อนนี่มีแต่พ่อกับแม่มานานะคะตอนนี้ลูกมานานะคะ พ่อกับแม่แก่แล้วมาไม่ได้ ไม่สบายลูกก็มานาแทนนะคะ ก็มาเก็บมะม่วงนี่แหละนะคะนี่คือมะม่วงเอาต้นเดียวก็เยอะแล้วนะคะ ลูกไหนที่ขี้เหร่เราก็เอาไปให้ปลานะคะโยนให้ปลาตรงโน้น โยนไปเป็นอาหารปลา นี่ ไม่ต้องเอากลับบ้านนะคะหนักรถนะคะ เยอะมาก
อันนี้ เป็นนาหวานนะครับตรงนี้เป็นนาหวานที่เราหวานไว้นะครับ
ทำนาด้วยนะคะ เราปีนี้เราทำนานะคะทำนาเองนะคะปีนี้
บรรยากาศยามเช้านะครับตรงนี้ ครับช่วงนี้ก็ตามรัฐบาลบอกประกาศนะครับ ใส่แมสออกจากบ้านให้ใส่แมสนะครับ จะเห็นว่าพวกเราก็ใส่แมส โควิดระบาดนะครับ แต่ว่าอยู่บ้านนอกบ้านนาอาหารไม่อดไม่อยากนะครับ
ซื้อเอา
<laughs> ซื้อเอา
ซื้อ ไปเก็บเดี๋ยวจะพาไปไหนใส่มองนะคะใส่มอง
มีปลา มีปลาด้วย
ว่างๆไปใส่มองกัน ไปใส่มองเอาปลาไปนึ่งนะคะไปนึ่งเอาปลาไป ใส่มองต้องใส่สองคนนะคะใส่มองได้ทั้งปลา ใส่ใจอ้ายหนาๆจะพาไปกินแกงหน่อไม้ เก็บก่อนเด้อแป๊บนึง เยอะนะคะสงสัยเมื่อวานนี้ไม่มีคนมาเก็บเมื่อวานนี้ไปโรงเรียนนะคะไม่ว่าง เมื่อวานไปประชุม แดดลวกปะเนี่ยว่าแดดลวก ให้ปลาก็ได้ ไปให้ยายกวนนะคะตัวเองก็ไม่กวนนะคะ เพราะว่า แบ่งหน้าที่กันนะคะคนเก็บแล้วก็คนกวนนะคะ <laughs> เก็บอย่างเดียวไม่รู้จะเอาให้ใครก็ให้นะคะ ฝั่งนี้ก็มีนะคะ เยอะมากๆเลยเต็มคุพอดี ใส่ใจ mango mango กระสอ กระสอ mango mango ต้องอยู่ข้างหลังนะ
นี่ครับนี่คือต้นนะครับ ต้นมะม่วง มะม่วงกสอหรือมะม่วงน้อยนะครับ ก็ยังมีลูกให้เห็นอยู่เหลือไม่เยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอกร่องนะครับ เราก็จะปลูกตาม ริมสระนะครับนี่ก็เป็นสระน้ำปีนี้ไม่ได้สูบนะครับ ไม่ได้สูบสระนี้ เอาไว้ให้ขยายพันธุ์นะครับ ถ้าสูบหมดก็จะไม่มี ปลาธรรมชาติที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ทางด้านโน้นก็สวนปาล์มนะครับ เดี๋ยวนะครับ โอเคนะครับ
เดี๋ยวไปเก็บอกล่องก่อน ไปเก็บอกล่องปะเก็บอกล่องก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอาอีกก็ได้ มาดูมะม่วงอกล่องนะคะ มะม่วงอกล่องก็อยู่นี่นะคะ นี่มะม่วงอกล่อง มะม่วงอกล่องของเราแต่ว่าไอ้รนต้องเรามาเก็บหมากลวกนะคะนี่ตัวที่สุกแล้ว อกล่องทองนะคะพร้อมกินแล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะมาชิมก็มาได้นะคะช่วงนี้มันเป็นฤดูกาลมะม่วงนะคะแต่ถ้าหมดนี่ก็ไม่ได้ทานแล้วนะคะ มารับประทานได้ฟรีเลยนะคะที่สวนของ ตาคูณกับยายทองนะนาตาคูณกับยายทองแต่ว่าตอนนี้ ตาคูณกับยายทองนี่ไม่ได้มาแล้วเพราะว่าไม่สบายแล้วก็แก่แล้วนะคะก็เลยให้ลูกหลานมาแทน ก็ แอดดี้และทศพลนะคะมาทุกวันเลยนะคะมาทุกวันถ้าไม่มีติดภารกิจก็มาทุกวันนะคะกลายเป็นคนติดนาไปแล้วนะคะ ติดทุ่งนานะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวจะพาคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปใส่มองดีกว่าเนาะใส่มองเอาปลาตะเพียน
ปลาดุกปลาดุก
ไปนึ่งไปทอดนะคะมีไข่เต็มท้องเลย
ใส่ปลาดุก
ปลาดุกก็มีนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันแต่ว่า มันเป็นสระที่เรา เลี้ยงปลาไว้กินเองนะปลาค่อนข้างเยอะนะคะ มันเป็นฤดูวางไข่แต่ว่าเราก็เอามาปล่อยอยู่เรื่อยนะคะ ปล่อยอยู่เรื่อยเป็นสระที่เราปล่อยปลาไว้นะคะ ไม่ใช่ธรรมชาติเท่าไหร่นะคะ ก็เลี้ยงธรรมชาตินี่แหละนะคะ แต่ว่าก็เป็นสระเราปล่อยไว้เนาะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดอะไรนะ
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กด subscribe นะแชร์บอกเขาเรียก
subscribe ติดตาม
subscribe ติดตามเนาะโอเคค่ะ บ๊ายบาย